ฉันรู้ว่าฉันติดเงินนายก็บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวคืนให้ มีอะไร มาทำอะไรที่นี่
เปล่านี่
แล้วมายืนแถวๆห้องฉันทำไมล่ะ เลิกทำตัวเป็นนักสืบได้แล้วไปซะ
นี่จะแคร์ทำไมว่าฉันทำอะไรน่ะนี่น่ะไม่ใช่แค่บ้านของเธอนะ นี่ไม่ใช่บ้านเธอและไม่มีทางเป็นบ้านเธอด้วย ฉันขอแนะนำอะไรเธอหน่อยนะ ที่หลังก็ปิดประตูด้วยนะ ถ้าคิดจะทำอะไรเลวๆอีกเดี๋ยวคนอื่นเขาจะได้ยินเข้า แซม น้ำหอมนี่ ฉันรู้จักกลิ่นนี่ รัดเวีย
อะไรอีกล่ะ มองหน้าฉันแบบนั้นทำไม
กลิ่นความชั่วของเธอน่ะมันฉุนออกไปข้างนอกเลยนะ
อ๋อ เฮ้ย
ถ้าแกกล้าทำอะไรโรชนีอีก ฉันจะหักมือแกซะ ความชั่วที่แกทำเอาไว้ โดนเปิดโปงหมดแล้ว และตอนนี้ใครจะช่วยแกได้ ไม่มีใครช่วยแกได้อีกแล้วรัฐเวีย
นี่กล้าดียังไง บ้าไปแล้วหรือไงฮะ นี่ทำอะไรรัฐเวีย
นี่เห็นไหม ครอบครัวเธอทำกับฉันยังไงกฤติกา
เลิกดราม่าได้แล้ว คนเราเนี่ยมันจะแสดงละครได้นานแค่ไหนกันนะโกหกเก่งเป็นบ้าเลย แล้วเธอเนี่ย เธอไม่มีสมองบ้างหรือไง เป็นพันครั้งหมื่นครั้งแล้วที่ฉันบอกเธอว่าไอ้นี่มันชั่วมันหลอกลวงแต่เธอไม่เคยฟัง ฉันเอาหลักฐานมาให้เธอดูเป็นพันๆครั้งแต่ว่าเธอเนี่ยไม่เคยเห็นจะใส่ใจเลย มันทำอะไรมาหลายอย่างมันทำร้ายร่างกายเธอฉันส่งมันเข้าคุกได้แต่เธอก็กลับทำตัวเป็นภรรยาที่ดีเอามันกลับเข้าบ้านอีก ถ้าฉันบอกเธอว่าไอ้นี่มันเป็นเทพเจ้ามาเกิดเธอคงจะเชื่อฉันแล้วก็บูชามันเอามันขึ้นหิ้งและกราบไหว้แล้วใช่ไหมล่ะกฤติกา จำไม่ได้เหรอ จำไม่ได้ใช่ไหมวันที่เราไปดินเนอร์ที่บ้านโรชนี จำได้ไหมว่าสามีเธอเนี่ยรีบออกจากบ้านนั้นและจำได้ไหมว่าวันนั้นน่ะวันที่มันท้องเสีย ลองคิดสิ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น จะให้ฉันบอกให้เอาไหม เอาไหมล่ะ นายไม่ได้บอกเธอใช่ไหม ฉันบอกเธอไม่ได้หรอกนะว่าไอ้นี่มันทำอะไรหยาบๆกับเมียเก่ามันเอาไว้บางครั้งก็ต่อหน้าต่อตาเธอด้วยซ้ำแต่เธอไม่สนใจ แต่ว่าโรชนีไปเห็นเข้าเลยห้ามทัน มันเป็นเหตุผลที่ไอ้นี่มันโกรธโรชนีมันจะแก้แค้นมันแค่ต้องการแก้แค้นเท่านั้นเข้าใจไหมคิดสิ เธอคงไม่มีทางนึกหรอกนะว่ามันทำอะไรไว้ รู้ไหมทำไม เพราะว่าเธอกับฉันเนี่ยอยู่สูงกว่าไอ้ชั่วนี่หลายชั้นมากเลย และมันก็เอาซาเมราไปขายให้กับไอ้แกบ้ากามคนนั้น ซาเมรา เลยต้องมาเจอเรื่องลำบากเรื่องน่าอับอายเหมือนวันนี้ไงเล่า ทุกอย่าง เป็นฝีมือของไอ้รัฐเวียทั้งนั้น มันเป็นคนจัดการทำให้ซาเมราโดนลักพาตัวแล้วมันก็จะทำร้ายโรชนีด้วยมันทำทุกอย่างเลย แม้แต่ในบ้านเรามันก็ทำชั่วมันทำให้ตระกูลของเราเสียชื่อเสียงเป็นพันครั้งแล้ววันนี้มันทำให้ครอบครัวเราต้องขายหน้าต่อหน้าสื่อด้วยถ้าไอ้นี่ยังเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรามันจะทำให้ครอบครัวเราตกต่ำอย่างแน่นอน ถ้าเธอเห็นธาตุแท้ที่เลวๆของสามีเธอแล้วนะกฤติกาบอกได้เลยว่าเธอไม่อยากจะเรียกตัวเองว่าเมียมันด้วยซ้ำมันชั่ว มันเลวมันซามมันเป็นทุกอย่าง เธอเคยได้ยินคำพูดพวกนี้มาแล้วใช่ไหมถ้ายังไม่เคยเห็นตัวจริงก็ดูหน้าสามีเธอไว้สิ มันเนี่ยแหละตัวจริงเลยที่เป็นตัวแทนของคำต่ำๆเหล่านี้ คนอย่างรัฐเวียเนี่ยนะ มันไม่ใช่คนที่กตัญญูต่อพ่อตัวเองด้วยซ้ำแล้วเราจะคาดหวังอะไรจากมัน
เลิกไร้สาระได้แล้ว ถ้ามั่นใจนักว่าฉันเป็นคนทำทุกอย่าง งั้นก็พิสูจน์สิ ถ้าพิสูจน์ได้ ฉันสัญญาว่าฉันจะมอบตัวกับตำรวจเอง แต่ถ้าทำไม่ได้ยังพิสูจน์ไม่ได้งั้นก็ขอเธอ หลังจากนี้อย่ามารบกวนฉันอีก เพราะฉันเหนื่อยแล้ว ที่ต้องพิสูจน์ตัวเองเป็นร้อยๆครั้งให้คนรักของฉันเข้าใจ เข้าใจไหม
สิทธา รัฐเวียพูดถูกนะ ครั้งนี้เราจะต้องสู้เต็มที่ เราจะต้องค่อยๆคิด ต้องค่อยทำ เราจะต้องหาหลักฐานมาให้ได้ก่อน โรชนี หลานย่า ค่ะย่า โอ้ไม่นะสิทธาฉันลืมเลย ฉันต้องเตรียมการสำหรับงานพิธีพรุ่งนี้
ฉันจะจบชะตาแกเองรัฐเวีย แกอยากได้หลักฐานมากนะสินะ และฉันจะหาหลักฐาน มามัดตัวแกให้ได้และฉันจะเปิดโปงแก ฉันสัญญาเลยรัฐเวีย ฉันจัดการแกแน่
ทุกคนพูดถูก ลูกเขยคนนึงก็เป็นได้แค่ลูกเขยอยู่วันยังค่ำฉันบ้าเอง ที่คิดจะมาอยู่บ้านนี้ตั้งแต่แรกโดยเลือกที่จะเสียชื่อเสียงตัวเอง
รัฐเวียขอล่ะ อย่าโกรธแบบนี้เลยนะ ฟังนะฉันจะคุยกับแม่ให้เองเราไม่ยอมให้สิทธาทำแบบนี้แน่
จะพูดอะไรได้อีกล่ะกฤติกา คนกี่คน ที่เธอต้องมาอธิบายให้ฟัง ต้องมีกี่คนที่จะต้องไปฟ้อง ฉันเนี่ยโดนด่าทุกวันทุกคนก็เห็นว่าฉันโดนด่าแต่ก็ยังทำเฉย สิทธิ์เป็นลูกแท้ๆนี่ ไม่มีใครสนใจฉันหรอกกฤติกา ฉันพอแล้วล่ะ ฉันจะเป็นต้นเหตุที่ซาเมราโดนทำร้ายได้ไงคนพวกนั้นดูแลแซมไม่ดีเอง แล้วมาโทษคนอื่นมาว่าฉัน ฉันพอแล้วกฤติกา ฉันทนไม่ไหวอีกแล้วล่ะ ฉันไม่ยอมอยู่บ้านนี้อีกต่อไปไม่มีทางฉันจะไปจากบ้านนี้
โอเค ฉันจะไปกับเธอ จะให้ฉันอยู่ที่นี่ทำไมคนเดียว ถ้าเธอเลือกแล้ว ก็พาฉันไปกับเธอด้วย
ว่าไงนะกฤติกา มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ เธอจะไปกับฉันได้ยังไงเธอรู้ดีนี่ ฉันทำงาน ให้บริษัทพ่อเธออย่างหนักมากฉันทำเงินได้เงินทั้งหมดก็อยู่กับเขารู้ไหมว่าฉันน่ะทำเงินได้ถึง40 ล้าน ถ้าเราสองคนไปจากที่นี่ เราจะไม่ได้เงินเลยนะกฤติกา กฤติกา ให้อภัยฉันด้วยนะ ตอนนี้ฉันเลี้ยงตัวเองยังไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่ว่าฉันน่ะรักเธอมากนะ ถ้าเธอมีปัญหาอะไรเพราะว่าฉัน จะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตแน่เลย
รัฐเวีย อย่าพูดแบบนั้น ฉันอยู่ข้างเธอ ฉันรักเธอมากนะรัฐเวีย ฉันรักเธอจริงๆ เรื่องเงินน่ะไม่ต้องห่วงนะฉันจะบอกแม่เอง ว่าอย่ายึดเงินของเธอ ฉันรู้ดีว่าจะพูดกล่อมพวกเขายังไง
นี่แม่ยาย มาทำอะไรที่สถานที่แบบนี้เนี่ย
ก็ฉันไม่มีธุรกิจอะไรแล้วอ่ะฉันจะไปที่ไหนก็ได้ จันดู
โอ้ นี่คุณธุรคา โอ้มาได้ยังไงครับเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอบใจจ้ะ
ทำไมต้องลำบากมาถึงที่นี่โทรหาผมก็ได้
ฉันคุยกับเธอทางโทรศัพท์แล้วและอยากมาพบกับเธอด้วยตัวเอง
โอ้
นี่คือสิทธา
โอ้เชิญนั่งก่อนนะครับ
ขอบคุณ ขอบคุณมาก
สิทธานี่คือจันดู
นี่สวัสดี
ตอนธุรกิจของฉันรุ่งเรืองถ้าฉันต้องการข้อมูลเกี่ยวกับลูกค้ารายใหญ่ฉันจะมาหาจันดูให้ช่วยฉันนี่แหละ เขามีเส้นสายรู้จักคนเยอะแยะ
โอ้
โอ้โหทำไมต้องชมกันขนาดนี้คุณช่วยผมเอาไว้เยอะนะครับบอกผมว่าจะให้ผมช่วยอะไร
จันดูคือว่าฉันอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนสั่งทำพาสปอร์ตนั่นน่ะ ก็ที่ฉันเล่าให้นายฟังทางโทรศัพท์ไง
อ๋อครับครับคุณบอกผมแล้วผมจะจัดการให้แต่ว่าผมต้องเห็นพาสปอร์ตนั่นก่อนนะ ผมจะจัดการให้เลย จันดูขอสัญญา
พาสปอร์ตเหรอ
พาสปอร์ตเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดหามาให้
โอ้งั้นผมช่วยได้แน่นอน
โอเคขอบคุณมากเลยขอบคุณนะ
ขอบใจจ้ะ
ครับ
โอเค
40 ล้านเหรอ กฤติการัฐวีต้องการเงินขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่แม่รัฐเวียไม่ได้ขอกับหนูเองแต่ว่าหนูได้ยินเขาพูดทางโทรศัพท์ เขากำลังลำบากมากแล้วใครจะช่วยเขาได้บ้างล่ะคะถ้าไม่ใช่แม่น่ะ ถ้าเป็นหนูหนูก็มาขอความช่วยเหลือจากแม่เหมือนกัน
แต่ว่ากฤติกาเงินมันเยอะมากเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่ หนูเข้าใจทุกอย่าง หนูไม่ใช่ลูกชาย หนูเป็นแค่ลูกสาว หนูเป็นแค่ลูกสาว ลูกสาวที่ห่างจากแม่มา20 ปีแล้วอยู่ดีๆเข้ามาในชีวิตแม่แล้วหนูมันจะไปสำคัญได้ยังไงล่ะคะ หนูเข้าใจดี
นี่ กล้าพูดอะไรแบบนี้ออกมาได้ยังไงบ้าไปแล้วเหรอ แม่ก็แค่ถามเองเพราะว่ามันเป็นเงินที่เยอะมาก เราจะต้องใช้เวลาจัดการหน่อยไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวแม่จัดการให้เอง แม่น่ะมีทรัพย์สินที่ดินเดี๋ยวแม่จะเอาไปขายให้ แม่จะโทรหาทนายตอนนี้ล่ะ
จริงเหรอคะแม่ จริงๆนะแม่ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณเหรอนี่จะบ้าเหรอ จะขอบคุณพ่อแม่ตัวเองทำไม พ่อแม่ต้องช่วยลูกอยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องห่วงนะ ทุกอย่างจะโอเคแน่นอน
สัญญากับหนูก่อนนะคะแม่ แม่จะไม่บอกใครใช่ไหม หนูไม่อยากให้รัฐเวียโดนว่านะคะแม่
โอเคแม่จะไม่บอกใครนะ เป็นความลับ
ขอบคุณมากค่ะ
คุณโรชนีครับจะให้ผมเก็บนี่ไว้ไหนครับ
ถามแม่เลยค่ะ
โอ้แต่คุณนายไม่อยู่บ้านเธอออกไปกับคุณกฤติกานะครับ
แม่อยู่กับกฤติกาเหรอ
โอเคไม่เป็นไรค่ะงั้นทิ้งไว้ในครัวก็ได้นะ
ได้ครับ
นี่ไม่ต้องห่วงนะ หลังจากที่เสร็จพิธีพรุ่งนี้ เราจะไปถอนเงินจากธนาคารกัน โอเคนะ
โอเคค่ะ
กลับบ้านไปพักผ่อนเถอะ
แม่ไปไหนอ่ะ นี่แม่ ไปไหนมา
จะถามแม่ทำไมล่ะสิทธิ์ แล้วแม่ไปไหนกับลูกสาวไม่ได้เหรอ ลูกเป็นคนเริ่มต้นไปไหนมาไหนโดยไม่บอกกันก่อนนี่ ทำไมตอนนี้ถึงอยากจะรู้เรื่องแม่ขึ้นมาล่ะฮะ ทำไมจะต้องห่วงแม่ด้วยล่ะ
คือว่าแม่
ฉันว่ามีอะไรแปลกๆนะสิทธิ์ ฉันมั่นใจว่าแม่กับกิติกาต้องคิดอะไรกันอยู่แน่ๆ
ฉันคิดว่า สิ่งที่แม่กับกฤติกากำลังทำ มันต้องเกี่ยวข้องกับรัฐเวียแน่
ขอบคุณมากนะที่รัก ถ้าเธอได้เงินแล้วก็ ไปเจอฉันที่ทางด่วนมุมไบนะ เราจะไปที่สุรัตกันก่อนแล้วค่อยไปเดลี ตอนที่เราไปถึงเดลีแล้ว เราจะไปจากประเทศนี้ตลอดกาล นี่ฟังนะ ฉันเก็บของให้เธอแล้วนะ
รัฐเวีย ฉันเบื่อกับชีวิตที่น่าสมเพชนี่เต็มทีแล้ว แต่ว่าฉันมีความสุขมากที่เราจะได้อยู่ด้วยกันแบบ2 ต่อ 2 ฉันรักเธอมากนะ
ฉันเป็นคนเดียวที่จะได้หนีไปต่างหากกฤติกา พรุ่งนี้ จะเป็นจุดจบของเธอ ฉันได้เงินแล้ว ฉันจะหนีไป ตอนนี้จะช่วยกฤติกาได้ไหมล่ะโรชนี รัฐเวียคนนี้จะเป็นผู้ชนะ ไม่มีใครชนะฉันได้
รัฐเวียจะไปไหนตั้งแต่เช้านะ ถ้าเราไปปลุกสิทธา เราตามเขาไปไม่ทันแน่ๆเลย เราต้องตามเขาไปเลย
หวังว่าทุกคนจะจำแผนฉันได้นะ ทันทีที่กฤติกาส่งเงินให้ฉัน ก็จัดการเธอซะ เอาให้ตาย อย่าให้ใครเจอศพเข้าล่ะ
ไม่ต้องห่วงหัวหน้า ผมจะฝังศพเธอเอง ในสถานที่อีแรงก็ไม่มีทางมากินได้
<laughs> ทุกคนจะตามหาร่างของกฤติกา แต่ว่า จะไม่มีใครตามหาเจอ นั่นเสียงอะไรไปดูสิ
ผมไปดูเอง
เฮ้ย
กุญแจล่ะ
กุญแจใช่ไหม เธอกำลังตามหากุญแจใช่ไหมล่ะ แต่ว่าช่างเถอะ ไม่มีปัญหา เธอมาแล้ว งั้นขอให้เรารับใช้เธอหน่อยแล้วกัน จับตัวไว้ หมดเวลาของพวกมันแล้วพามันไปเดี๋ยวนี้พาเธอไป
สิทธา
ไป ไป ฮะ โรชนี
โรชนี มาห้องครัวหน่อย
อ๋อเธออยู่ข้างล่างนี่ ทำไมเธอต้องทำให้ท่านตกใจด้วยเนี่ย ไปได้แล้ว
ไป
ไปสิ
มานี่
ไป ครับแม่ยาย
สิทธา
ครับ
ฟังนะ ฉันได้ข้อมูลเกี่ยวกับคนที่ทำพาสปอร์ตนั่นแล้วอีกไม่นานตำรวจจะไปจับตัวมันและฉันก็กำลังจะไปที่นั่นพอดีเลยด้วย ฉันโทรหาโรชนีแล้วแต่ว่าติดต่อไม่ได้เลย
เธออยู่ข้างล่างครับแม่ยายผมจะไปสถานีตำรวจกับเธอเนี่ยแหละ
โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันนะบาย
โอเคครับแม่บาย
จะทำอะไรก็ทำรัฐเวีย สิทธาจะต้องหาตัวเธอเจอ และเธอจะได้เสียใจทีหลังแน่
งั้นเหรอโอ้ กลัวจังเลย เธอยังไม่รู้จักฉันดีโรชนี ประวัติศาสตร์ก็บอกให้เห็น ไม่มีใครสามารถจับตัวรัฐเวียสิงห์รณวัฒน์ได้มาก่อน ตอนที่ฉัน จ้างคนไปแกล้งบุคคลบริษัทแม่ของเธอ ตอนที่ฉัน หลอกให้พี่สะใภ้ของเธอรักฉันแล้วหย่ากับฉัน ไม่มีใครจับฉันได้นี่ ตอนที่ฉันหลอกแม่สามีของเธอให้เกลียดแม่เธอแล้วพลากทุกอย่างไป ไม่มีใครหยุดฉันได้ใช่ไหมล่ะ <laughs> แล้วรู้ไหมว่าใครเป็นคนผิด สามีที่รักของเธอสิทธาตคูรณายังไงล่ะ แต่ว่าเรื่องมันก็นานมาแล้วล่ะ <laughs> เฮ้ย
นี่
เรื่องพวกนั้นมันนานมาแล้ว ฉันจะให้เธอดูอะไร ที่น่าสนใจกว่านั้นก็แล้วกัน
เรามาเล่นเกมกันเถอะนี่ดูหนังแล้วก็ปิดเสียงเอาไว้แล้วเราก็จะพูดบทตลกๆลงไปทับแทนมันจะต้องสนุกมากแน่ๆ
ได้ฟังดูน่าสนใจมากเลยนะ วันนี้ฉันทำได้ทุกอย่างเพื่อเธอนะกฤติกา
ที่เราต้องทำก็คือเธอพูดทับบทพระเอกฉันจะพูดทับบทนางเอกโอเคไหม
โอเค
สิทธาฉันไม่ไปหรอกนะถ้าไม่ได้คำตอบน่ะ นี่บอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะนี่พูดแล้วใส่อารมณ์หน่อยสิ
โอเคโอเคเล่นก็ได้เล่นก็ได้ ฉันเป็นผู้ชายฉันทำอะไรก็ได้เรื่องนี้สบายมากอยู่แล้ว แต่เมื่อไหร่ ที่ฉันทำสำเร็จ แล้วมาคอยดูแล้วกันว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น จากแผนของฉัน เธอจะต้องไม่มีทางเลือกนอกจากจะกลับมาหาฉัน
ยอมรับเลยนะว่าเธอเนี่ยฉลาดกว่าโรชนีเยอะเลย
โอ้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  <laughs> เธอเนี่ยเป็นคนแรกที่ใส่ร้ายโวยวายใส่สิทธาจำได้ไหมจำได้ไหม
สามีอย่างนั้นเหรอ สามีที่หวังแต่แค่จะนอนกับฉันแค่นั้นเหรอ
รู้ใช่ไหม ว่าใครเป็นคนวางแผนทั้งหมด พี่เขยของเธอ คนนี้ไงล่ะ รัฐ เวีย สิงห์ รณวัฒน์ แต่ว่าช่างมันเถอะ ฉันจะพูดให้ฟังนะ ฉันน่ะ จะไม่ว่าอะไรเธอหรอก ถ้ากฤติกาเอาเงินจากธนาคารมาให้ฉันเมื่อไหร่ ฉันจะปลดปล่อยพวกเธอสองคน ให้พ้นจากโลกนี้ไปเอง การจะเอาชนะรัฐเวียสิงห์รณวัฒน์น่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอก แล้วสิทธาคุรนาคือใคร วันนี้ลูกเขยเลวๆคนนี้ จะเป็นฝ่ายชนะ จำเอาไว้ <laughs>
รันเวีย
เฮ้ย เฮ้ยพาเธอไป
รันเวีย
เฮ้ยมานี่
รันเวีย
นี่ไปได้แล้วมานี่เลย